สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เช้านี้พี่ตะวันพามาดู ชะอมร้อยต้นสร้างรายได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู เขาเลยกำลังตัดกันอยู่ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาก็จะมาตัด ตรงนี้ละเดี๋ยวไปแอบดูเขาว่าเขาตัดอะไรในสวน ดูกัน ปลูกชะอมไว้แค่ร้อยต้นเองแต่ออกยอดเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ อืม ปลูกอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่ตะวันพาเดินไปดูตรงนี้ พี่สาวพี่ตะวันออกตัดผักแต่เช้า วันนี้ชะอมเต็มเลยอะ่ะ ตอนนี้ก็ให้อยู่มั้งห้าสิบบาท โอ้อันอันนี้คือมะตูมมาเล โอ้มะตูมมาเลเนี่ยเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ มะตูมมาเลเนี่ยที่เขาไปกินกับลาบแจ่ว
ขายดี
ขายดีเนี่ยค่ะเพื่อนๆ
แตกยอดเอ๊ะมันโดนฝน
เวลาปลูกกับต้นพืชพวกนี้มันปลูกครั้งเดียวแล้วมันแตกยอดตลอดเลยเอาเพื่อนๆดู
ต้องรดน้ำแน่
ไม่ไม่ได้รดน้ำเลยอ่ะเขาใช้ รอน้ำฝนฝนก็ไม่ค่อยตก นี่เพื่อนๆนะ เช้านี้เช้ามาเขาก็ออก ออกเก็บผักในสวน เป็นสวนรอบบ้านนะพื้นที่ไม่เยอะค่ะงานฝ่าๆรอบบ้าน เราก็จะไปขายส่งนะคะเราไม่ได้ไปนั่งขายหรอกเพื่อนๆก็ ขายส่งกำ เล็กๆอะค่ะเขาก็ให้อยู่ห้าบาท พวกแม่ค้าที่เขาไปขายตามตลาดนัดเขาไปขายเขาได้สิบบาทเนาะ เราไปส่งเขาเราได้ห้าบาทเช้ามาก็เก็บรอบบ้าน เดี๋ยวก็จะไปเก็บชะอมวันนี้ชะอมเยอะแต่มะตูมก็เยอะมากเนี่ยเพื่อนๆมะตูมเนี่ย ปลูกได้นะปลูกผสมผสานไว้กับชะอม เพราะว่ามันแตกยอดตลอดเลยให้ยอดเราตลอด อืมผักรอบบ้าน มาทำไม มาทำไม อะมาเก็บผักในสวนเหรอ อะ อะ มาทำไมไอตัวเนี้ยมาตัวเนี้ย <laughs> นี่ยอดมะตูมมาเลค่ะ คนตัดมะตูมมาเล เช้ามาเราก็เก็บผักในสวน คนเก็บผักไป ดู
เดี๋ยวล้ม
นี่คนเก็บผัก ผักมาเทค่ะเพื่อน เช้ามาได้ผักละ
แล้วแต่เวลาเพราะว่าเวลาไม่ทัน
เอา ตามไปอีกในสวน เช้ามานี่ไม่คิดทำอะไรกันเหรอฮะ ไม่คิดทำอะไรกันเลยเหรอ ฮะ ไม่คิดทำงานทำอะไรกันเลย นั่งนอนรอกินอย่างเดียวเลยรอให้แม่หาให้กินเหรอ ฮะพวกเธอเธอทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลาย ดู ไม่คิดทำอะไรกันเลยเช้ามา อืมอากาศยามเช้าเนี่ยค่ะเพื่อนๆเราสามารถปลูกไว้ได้เนาะรอบบ้าน ชะอมร้อยต้นสามารถสร้างรายได้ได้เนี่ย อืมก็ตัดชะอมเดี๋ยวจะตัดใส่กระมังตะกี้นี้ได้ ไอ้นี่ไปละ มะตูมมาเลกระมังหนึ่ง มะตูมมาเล ก็เป็นพืชที่ปลูกครั้งเดียวนะเพื่อนๆที่บ้านพี่ตะวันจะปลูกพืช ที่มันปลูกครั้งเดียวแล้วมันสามารถตัด ขายได้ตลอดอะเราไม่ต้องไปปลูกแบบหลายๆครั้ง เนี่ยแล้วการให้น้ำเราก็ไม่ใช่ว่าจะมีน้ำบ่อน้ำคลองนะ ที่บ้านก็ใช้น้ำประปาแต่เราก็ ยังไม่เคยลด <laughs> เจ๊เขาบอกยังไม่เคยลดเลยค่ะเพื่อนๆฝนมันก็ตกมันตกไม่เยอะนะปีนี้แล้ง ตกไม่เยอะเลย ปุ๋ยยังไม่เคยใส่นะคะนี่ดูชะอมเขาชะอมเขาเนี่ยเขาบอกปุ๋ยไม่เคยใส่นะเพื่อนๆดูชะอมเขาก่อน บรรยากาศเช้าๆรอบบ้านเนื้อที่มันเยอะแต่เราก็สามารถทำสวนดำเกษตรได้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยยอดชะอมเต็มเลย ให้เพื่อนๆดูเนี่ย มันเป็นพืชที่แบบ เช้ามานี่ก็ได้ตังค์แล้วนะ เหมือนเราเหมือนเราตัดตัดตรงนี้เนาะไอ้สั้นๆเราก็จะเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนอย่างเงี้ยแล้วพรุ่งนี้เราก็มาตัดได้นะเนี่ยวันสองวันเราก็มาตัดได้อีกเราก็จะตัดไปรวมกับพืชอย่างอื่น ตัดใหญ่เลย ชะอมเขา ตะกี้นี้ได้มะตูมมาเลไปละวันนี้ได้หลายอย่างได้ชะอมอีก เนี่ย ก็ตัดชะอมก่อนแล้วเดี๋ยวก็ไปเอามะตูมอีกไง ชะอมเขาเอาหมดเลยแต่มันไม่มีส่งเขา เกษตรผสมผสานค่ะ เกษตรพอเพียงเช้ามาชาวสวน ชะอมงามงาม พืชเกษตรผสมผสานจ้าเพื่อนๆ เช้ามาก็อยู่ในสวนชีวิตชาวสวน ดูเขาตัดชะอมนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะชะอมเนี่ยมันเป็นพืชที่ จะแตกตามข้อเห็นไหมเหมือนวันนี้เราตัดเนี่ยแล้วตรงนี้เราก็ปล่อยไว้อีกสองสามวัน สองสามวันเท่านั้นเองนะเพื่อนๆมันก็จะ แตกให้เราละ อันนี้คือไอ้ ต้นชยา นี่ค่ะที่เขาไป ทำราดหน้าทำอะไรจิ้ม ลวกจิ้มแจ่วผัดน้ำมันหอยเนาะเพื่อนๆ โอ้เพื่อนๆดูดิ ต้น ออกยอดเต็มเลย วันนี้ผักเยอะมาก ปลูกไว้ในพื้นที่ที่น้อยมากเลยนะคะบริเวณบ้าน เยอะโอ้เต็มเดี๋ยวดูในกระมัง เต็มกระมังเลย คนตัด ชะอมเขาบอกว่าปุ๋ยเขาไม่ค่อยได้ใส่ เจ๊เขาบอกไม่ค่อยใส่ปุ๋ยแล้วก็ รดน้ำ <laughs> แต่เขามีชะอมเก็บครับเพื่อนๆมันเป็นพืชที่มหัศจรรย์นะ นะ ตัดด้วยความชำนาญตัดไปเขาก็ตัดแต่งไปเพื่อสังเกตไหม เขาจะตัดแล้วเขาจะแต่ง ไม่ให้ใบข้างบนอ่ะมันหนาแล้วกิ่งมันโผล่มาพอกิ่งมันโผล่มามันโดนแสงแดดโดนอะไรไงมันมันก็จะแตกยอดเร็วเห็นไหมเพื่อนๆสังเกตไหมว่าเขาตัดไปแต่งไป บางที่แบบใบหนาปกคลุมเยอะไม่ได้แต่งเลยเนาะ ชมเนี่ยมันต้องโดนแสงแดดโดนน้ำ มั่งโดนอากาศ กิ่งมันเพราะว่ามันแตกยอดตามกิ่งไง